รถหุ้มเกราะล้อยาง เป็นหนึ่งในยานพาหนะทางทหารที่มีความสำคัญสูงสุดในยุคปัจจุบัน ด้วยความคล่องตัวที่เหนือกว่ารถสายพาน ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำ และสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจลาดตระเวน การขนส่งกำลังพล และการสู้รบโดยตรง รถหุ้มเกราะล้อยางมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก 10 อันดับรถหุ้มเกราะล้อยางที่ดีที่สุดในโลกกันครับ 1. Boxer ประเทศเยอรมนีและประเทศเนเธอร์แลนด์ ผู้ผลิต ARTEC ความร่วมมือระหว่างเรนเมทออลและคลาอุสมาเฟเวกมัน ใช้ระบบ modular ทำให้สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์สำหรับภารกิจอื่นได้ง่าย เกราะป้องกันระดับสูง สามารถทนแรงระเบิดจาก IED และ RPG ได้ เครื่องยนต์ MTU 8B 199 TE 20 กำลัง 720 แรงม้า ใช้งานโดยกองทัพเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ลิทัวเนีย และออสเตรเลีย 2. สตริเคอร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้ผลิต General Dynamics Land System ผลิตขึ้นมาหลายรุ่นเช่น รถลำเลียงพล ICV ปืนใหญ่อัตราจร M1128 MGS และป้องกันภัยทางอากาศ MSHORAD เกราะสามารถอัปเกรดเสริมได้ และมีระบบป้องกันเชิงรุก เครื่องยนต์ Caterpillar C7 กำลัง 350 แรงม้า ประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโต 3. ปาเทรีย AMV ประเทศฟินแลนด์ ผู้ผลิต ปาเทรียแลนด์ซิสเต็ม รองรับป้อมปืนหลายแบบเช่น คอกเกริล 105 มิลลิเมตร และป้อมปืน 30 มิลลิเมตร ป้องกันแรงระเบิดระดับ STANAG 4569 Level 4 เครื่องยนต์ Scania D12 กำลัง 540 แรงม้า ใช้งานโดยฟินแลนด์ โปแลนด์ สวีเดน โครเอเชีย และแอฟริกาใต้ 4. พันดู 2 ประเทศออสเตรีย ผู้ผลิต สเตเยอร์ไดมเลอร์พัทเครือ General Dynamics มีทั้งรุ่น 6x6 และ 8x8 ระบบป้องกันที่สามารถติดตั้ง Reactive Armor เพิ่มได้ เครื่องยนต์ Cummins IHPCR กำลัง 450 แรงม้า ใช้งานในกองทัพเช็ก โปรตุเกส และอินโดนีเซีย 5. เซนเตาโร 2 ประเทศอิตาลี ผู้ผลิต Iveco Auto Melara Consortium CIO รถหุ้มเกราะติดปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับภารกิจค้นหาและทำลาย เกราะสามารถป้องกันกระสุน APFSDS และ RPG ได้ เครื่องยนต์ Iveco Vector 8B กำลัง 720 แรงม้า ใช้งานโดยอิตาลี และเตรียมส่งออกให้ประเทศพันธมิตรอีกด้วย 6. BTR 82A ประเทศรัสเซีย ผู้ผลิต Military Industrial Company VPK พัฒนาจาก BTR 80 โดยเสริมเกราะและอาวุธที่ทันสมัยขึ้น ปืนกลอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร 2A72 พร้อมปืนกลร่วม PKTM เครื่องยนต์ KAMA Z 740 0.14-300 กำลัง 300 แรงม้า ใช้งานโดยรัสเซีย และหลายประเทศในเครืออดีตสหภาพโซเวียต 7. DN1 ประเทศจีน ผู้ผลิต NORINCO พัฒนาจาก ZBL09 รองรับป้อมปืน 30 มิลลิเมตร หรือ 105 มิลลิเมตร ระบบป้องกันล้ำหน้า พร้อมความสามารถป้องกันระเบิดแรงสูงได้ เครื่องยนต์ดีเซล 440 แรงม้า ใช้งานโดยจีน และส่งออกไปยังเวเนซุเอลา และประเทศในแอฟริกา 8. ลาซ่า 3 ประเทศเซอร์เบีย ผู้ผลิต Yugo Import SDPR โครงสร้างแบบ modular รองรับภารกิจหลากหลายประเภท เกราะมาตรฐาน STANAG 4569 Level 3-4 เครื่องยนต์ Cummins ISM 500 แรงม้า ใช้งานโดยกองทัพเซอร์เบีย และส่งออกไปยังประเทศในตะวันออกกลาง 9. เอตัน ประเทศอิสราเอล ผู้ผลิต Israel Military Industry IMI มีระบบป้องกันเชิงรุก Trophy APS ป้องกันขีปนาวุธ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 750 แรงม้า รองรับป้อมปืนบังคับระยะไกล 30 มิลลิเมตร ใช้งานโดยกองทัพอิสราเอล และเตรียมส่งออกให้พันธมิตร 10 เทอเร็ก3 ประเทศสิงคโปร์ ผู้ผลิต ST Engineering พัฒนาให้มีความคล่องตัวสูงสำหรับภารกิจเมือง ระบบควบคุมไฟฟ้าล้ำสมัยพร้อม AI สนับสนุน เครื่องยนต์ Caterpillar C9 กำลัง 600 แรงม้า ใช้งานโดยกองทัพสิงคโปร์และกำลังขยายตลาดส่งออก รถหุ้มเกราะล้อยางในปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถรอบด้าน ตั้งแต่การป้องกันภัยระดับสูง อำนาจการยิงที่ทรงพลัง ไปจนถึงความคล่องตัวในสนามรบ แม้ว่าความต้องการของแต่ละกองทัพจะต่างกัน แต่รถหุ้มเกราะล้อยางเหล่านี้คือสุดยอดของเทคโนโลยีทางทหารในปัจจุบัน ซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ